ณ เมืองแห่งหนึ่ง เป็นเมืองที่สวยงามและเงียบสงบ แต่มีปัญหาใหญ่อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เมืองเมืองนี้ตั้งอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำสะอาด นั่นทำให้ผู้คนในเมืองยอมที่จะจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อใช้น้ำสะอาด จึงมีคนว่าจ้างให้ชายสองคน นาย A กับนาย B ให้ไปขนน้ำจากลำธารนอกเมืองเพื่อมาขายให้กับคนในหมู่บ้าน ทั้งคู่ตื่นแต่เช้าพร้อมถังไม้และออกเดินทางไปตักน้ำเพื่อนำมาขาย การแบกน้ำของทั้งคู่ไปได้ด้วยดี และทั้งคู่ก็เริ่มมีรายได้ วันเวลาผ่านไปนายเอเริ่มมีอาการปวดหลัง และไม่สามารถนำน้ำกลับมาขายได้มากกับเท่าที่เคย จึงทำให้รายได้ของนายเอลดลง นายเอจึงออกความคิดที่จะสร้างท่อลำเลียงน้ำจากแหล่งน้ำสะอาดมาจนถึงบ้านของตนนายบีไม่เห็นด้วยและต่อว่านายเอว่าเขานั้นช่างโง่เขลา เพราะการสร้างท่อน้ำนั้นต้องใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โดยที่ไม่ได้ค่าตอบแทนใดๆเลย และไม่รู้ว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีคนมาซื้อน้ำจากเขาหรือเปล่า แถมทั้งเขาและนายเอก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างท่อเลยแม้แต่นิดเดียว มันไม่มีความมั่นคง นอกจากนี้เขาก็มีความสุขกับเงินที่เขาหาได้จากการแบกน้ำทุกๆวันอยู่แล้ว นายบีกล่าวไว้ วันเวลาผ่านไป นายบีก็ยังคงตื่นแต่เช้าไปแบกน้ำเพื่อแลกเงิน และตกเย็นเขาก็จะเอาเงินที่เขาได้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ราคาแพง และออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ส่วนนายเอออมเงิน 10% ที่หาได้ไปซื้ออุปกรณ์สร้างท่อกับแผ่นไม้ พร้อมใช้เวลาว่างหลังจากการแบกน้ำศึกษาค้นหาวิธีสร้างท่อเรื่อยมา วันเวลาผ่านไปนายเอก็สามารถสร้างท่อลำเลียงน้ำจนสำเร็จ ทุกวันนี้นายเอไม่จำเป็นจะต้องตื่นแต่เช้าแบกถังเพื่อไปตักน้ำแล้ว เพียงแค่เปิดก๊อกน้ำก็ไหลมาจนถึงบ้านของเขา น้ำของเขาทั้งใสและสะอาดกว่า และปริมาณน้ำที่ขายได้ก็เยอะกว่าเพราะลิมิตของน้ำที่ขายไม่ใช่แค่จำนวนถังที่แบกได้ แต่เท่าที่แหล่งน้ำจะมีให้ และแม้ว่าในวันที่เขาป่วย เขาก็ยังจะสามารถมีรายได้จากการขายน้ำอยู่ดี และในวันเวลาอันไม่ช้า เขาก็สามารถสร้างท่อลำเลียงน้ำนี้ให้กับเมืองอื่นๆ และจ้างให้คนอื่นมาคอยขายน้ำให้กับเขา นั่นทำให้เขามีรายได้ที่เรียกว่า passive income นั่นเอง โรเบิร์ต คิโยสกิได้อธิบายไว้ในหนังสือว่า วงจรชีวิตการใช้เงินของเรานั้นตั้งอยู่บนสองความรู้สึกหลัก ความกลัวกับความปรารถนา ความกลัวที่จะไม่มีเงินซื้ออาหารหรือจ่ายค่าเช่าบ้านนั้นทำให้เราออกไปหางานทำ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องปกติดังเช่นนาย A และนาย B ที่ต้องตื่นแต่เช้าไปตักน้ำเพื่อนำมาแลกเงิน หลังจากความกลัวลดน้อยลงเพราะรายได้ที่เข้ามา ความปรารถนาก็จะปรากฏขึ้น พวกเราจะเริ่มนึกถึงสิ่งของที่สามารถซื้อได้ แม้ในบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต่อชีวิตของเราก็ตาม และพอสิ้นเดือนเราก็จะใช้เงินจนหมด ทำให้ความกลัวนั้นกลับมา และวงจรการใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนก็จะเกิดขึ้น และวนไปไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และเข้าใจความกลัวและความปรารถนาของเรา เพราะความกลัวทำให้เราออกไปหางานทำเพื่อสร้างโอกาสที่จะออมเงินและซื้อทรัพย์สิน เรียนรู้และเข้าใจถึงความปรารถนาว่าอะไรคือของที่แค่อยากกับอะไรคือของที่จำเป็น เช่นที่นายบีนำเงินที่หาได้ไปซื้อเสื้อผ้าราคาแพงและกินเลี้ยงกับเพื่อนๆ ส่วนนายเอออมเงินเพื่อสร้างสินทรัพย์ และเมื่อมีสินทรัพย์ที่มากพอ มันก็จะดึงคุณให้ออกไปจากความกลัวสู่ความเป็นอิสระทางการเงินนั่นเอง สรุปข้อคิดดีๆที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ จงอย่าทำงานหนักเพื่อเงิน แต่จงทำงานหนักเพื่อสร้างระบบที่จะให้เงินทำงานหนักเพื่อตน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนเรามีเวลาเท่ากัน แต่มีค่าไม่เท่ากัน คุณค่าของเวลานั้นอยู่ที่ตัวคุณจะสร้าง จะเดือนละ 8,000 20,000 หรือ 1 ล้านอยู่ที่คุณสร้าง แล้วเวลาของคุณล่ะ มีค่าเท่าไหร่ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ